ตอนนี้ถัดไปก็จะเข้ามาในแง่ของการประเมิน ประสิทธิภาพการใช้พลังงานของหม้อไอน้ำละนะครับ ประเมินประสิทธิภาพ ของหม้อไอน้ำนะครับ อันนี้จะให้เห็น ภาพรวมๆนะครับ ของระบบหม้อไอน้ำว่าจุดไหนเราควรจะวัดอะไรบ้างนะครับ อืม เราพูดอันนี้ก่อนนิดนึงดีกว่า ประสิทธิภาพไอน้ำมันจะมีอยู่สอง วิธีประเมินประสิทธิภาพของ boiler เนี่ยหม้อไอน้ำเนี่ยมีอยู่สองแบบนะครับ แบบแรกคือวิธีทางตรงนะครับ ก็คือ output ส่วน input นะครับ หม้อไอน้ำ output ที่เราอยากได้คืออะไรครับ หม้อไอน้ำเราก็อยากได้ไอน้ำใช่ไหมเนี่ยครับ พลังงานในตัวไอน้ำก็คือ m dot คูณ delta h ใช่ไหม delta h นี่คืออะไร h ก็ h แรกนี่คือ h ของไอน้ำที่เราผลิตใช่ไหมครับ เทียบกับ h ของไอน้ำเอ่อของน้ำป้อนใช่ไหมครับ อ่าอันนี้ก็คือพลังงานที่เราได้มานะครับ m dot คูณกับไอ enthalpy แตกต่างระหว่างน้ำป้อนกับไอน้ำที่เราผลิตนะครับ อันนี้คือฝั่ง output นี่คือสิ่งที่เราอยากได้คือไอน้ำนะครับ ส่วน input ก็คือ ความร้อนที่เราใส่เข้าไปที่เชื้อเพลิงใช่ไหมเพราะนั้นถ้าเราวัดสองสิ่งนี้ได้ ก็เนี่ยคำนวณได้แล้วว่าประสิทธิภาพหม้อไอน้ำเป็นเท่าไหร่ ตัวนี้เราก็รู้อุณหภูมิน้ำป้อนใช่ไหม ความดันก็ไม่ต้องรู้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเรารู้ว่าน้ำป้อนของ boiler มันเป็นของเหลวอัดตัวอยู่แล้วใช่ไหม แล้วทาง thermo ก็คือของเหลวอัดตัวเราก็ใช้ของเหลวอิ่มตัวที่อุณหภูมิเดียวกันแทนได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็รู้อุณหภูมิอย่างเดียวก็พอละนะครับ ส่วนไอน้ำก็ต้องรู้ทั้งอุณหภูมิและความดันใช่ไหมครับ จะได้ไปเปิดหา enthalpy ได้ ตัวนี้ก็มีเครื่องมือวัดนะครับ อย่างคราวที่แล้วที่เราพูดถึง orifice ใช่ไหมที่ว่าเป็นวงแหวนเจาะรูแล้วเราก็วัด delta T คร่อมไอ orifice อันนั้นนะครับ ก็ประเมินเป็นความเร็วมา แล้วพอประเมินความเร็วได้ไปคูณพื้นที่หน้าตัดไปคูณความหนาแน่นมันก็กลายเป็น m dot ได้นะครับ ข้างล่างเชื้อเพลิงมันก็วัดได้อยู่แล้วใช่ไหม ค่าความร้อนเชื้อเพลิงเราก็หาได้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นประเมินทางตรงก็ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องตรวจวัดคืออะไรครับตอนนี้ไงเมื่อกี้ที่บอกไปแล้วนะครับ เมื่อกี้ที่บอกไปแล้วว่าแต่ละอันนี้เราต้องวัดอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวย้อนกลับไปดูไดอะแกรมเมื่อกี้ที่เราข้ามมานะครับ ส่วนวิธีทางอ้อมก็จะเป็น วิธีทางอ้อมนะ ก็คือตั้งเลยว่าประสิทธิภาพเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ แล้วก็ลบด้วย loss จากที่ต่างๆใช่ไหม loss จากไหนได้บ้างล่ะ loss ในไอเสียก้อนใหญ่สุดใช่ไหม loss ตามผนังเตาใช่ไหม loss ตาม ท่อส่งจ่าย loss จาก blow down นะครับ loss จาก steam trap อะไรเงี้ยนะครับ มันก็สารพัด loss นะครับ ก็ไปไล่คำนวณไล่วัดมานะครับ อย่าง loss ของปล่องเนี่ย มันก็เป็นไอเนี่ยแหละครับ m cp delta t อะไรเงี้ยนะครับ ก็คือวัดอุณหภูมิไอเสียอุณหภูมิแวดล้อม วัด m ของไอเสียได้ก็พอจะประเมินได้ว่า heat loss เป็นเท่าไหร่ loss ที่ผิวผนังเตาผิวผนังท่อส่งจ่ายไอน้ำก็รู้อุณหภูมิใช่ไหมครับรู้ความเร็วลม รู้พื้นผิวมันวาวไม่มันวาวค่า emissivity เท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็อุณหภูมิแวดล้อมนะครับ เราก็จะประเมินการพากับการแผ่รังสีได้ใช่ไหมการพาเราก็ต้องรู้อย่างนี้ใช่ไหม เอช เอ delta T ใช่ไหมสัมประสิทธิ์การพาก็ขึ้นอยู่กับความเร็วลมใช่ไหมพื้นที่ผิวใช่ไหม T ของผิวท่อหรือว่าผิวผนังเตาใช่ไหมครับ แล้วก็ T ของสิ่งแวดล้อมใช่ไหมมันสิ่งที่พูดพูดไปเมื่อกี้คือต้องวัดใช่ไหมการแผ่รังสีล่ะ มีอะไรบ้างวะ มี emissivity อันนี้ก็ต้องรู้ว่าผิวเป็นอะไรใช่ไหมผิวเป็นหุ้มฉนวนแล้วห่อด้วยสแตนเลสอีกที หรือห่อด้วยอลูมิเนียม หรือห่อด้วยสังกะสีอีกทีอะไรเงี้ยนะครับ emissivity ก็ไม่เท่ากัน อันนี้ค่าคงที่ใช่ไหมพื้นที่ใช่ไหมนี่ก็ต้องรู้ T กำลังสี่ลบ T กำลังสี่อันนี้ก็ต้องรู้ใช่ไหมอันนี้คือ T ผนังเตาใช่ไหมครับ อันนี้คือ T สิ่งแวดล้อมใช่ไหมเป็นกำลังสี่ก็คือ ก็เป็นการแผ่รังสีใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นที่พูดพูดไปเมื่อกี้คือต้องวัดหมดแหละลองกลับไปดูที่ไดอะแกรมดิอ่ะน้ำป้อนต้องรู้ไหมนะครับ ต้องรู้ใช่ไหมน้ำน้ำอุณหภูมิใช่ไหมอัตราการไหลกับอุณหภูมิใช่ไหมอันนี้คือ m dot กับ enthalpy ของน้ำป้อนใช่ไหมครับ แล้วก็เอ่อไอน้ำนี่ต้องรู้อัตราการผลิตคือ m dot ใช่ไหมแล้วก็ความดันอุณหภูมิใช่ไหมจะได้หาพวก enthalpy ไอน้ำได้เนี่ยเดี๋ยวสองก้อนนี้เจอกันเป็น output ใช่ไหมครับ input คือตัวนี้ใช่ไหมครับ อัตราการใช้เชื้อเพลิงกับอุณหภูมิเชื้อเพลิง หรือว่าค่าความร้อนเชื้อเพลิงใช่ไหมแล้วก็อ่ะที่ตัวเตานะครับ วัดอะไรบ้างเนี่ยครับอุณหภูมิผิวไงพื้นที่ใช่ไหมอุณหภูมิแวดล้อมใช่ไหมเอ่อไอเสียครับ อุณหภูมิไอเสียใช่ไหมน้ำ blowdown นี่อัตราการไหลใช่ไหมอุณหภูมิน้ำ blowdown ใช่ไหมนึกออกไหมครับ พวกนี้ก็ต้องวัด ทีนี้ตัวอื่นๆที่เขาพูดถึงมีอะไรบ้างอ่ะลองดูเห็น ที ดี เอส ไหมครับของน้ำป้อนนะเห็นไหมอันนี้ก็คือดูสารแขวนลอยในน้ำใช่ไหมครับ ว่าเยอะหรือน้อย แร่ธาตุมันขึ้นยังไอหินปูนมันขึ้นหรือยังนะครับ ถ้าขึ้นเยอะก็ต้อง blow ทิ้งใช่ไหมอย่างอันนี้ถ้าจำได้ตารางเมื่อกี้เขาจะพูดว่า ที ดี เอส น้ำป้อนควรจะน้อยกว่า สี่ร้อย ใช่ไหมนึกออกไหมครับ สี่ร้อย พี พี เอ็ม เนาะ สี่ร้อย ส่วนในล้านส่วน ส่วนน้ำในนี้ครับ น้ำใน น้ำในตัวเนี้ยในตัว boiler เนี่ยเขายอมให้ ที ดี เอส สูงได้นะคือ เลขที่ผมจำมาตลอดคือเลข สามพัน นะแต่จริงๆแบบ maximum limit จริงๆเขาไปได้ถึง เจ็ดพัน นะครับ แล้วก็มีตรงไหนอีกที่เขาวัดอ่ะมีออกซิเจนคาร์บอนไดคาร์บอนมอนใช่ไหมอันนี้คือเขาจะได้เอาไปประเมินว่า อัตราส่วนอากาศเชื้อเพลิงสูงเกินไปไหมนะครับ เผาไหม้สมบูรณ์ไหมนะครับอ่านี่ก็จะต้องไปวัด โอเคไหมซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีการคำนวณที่เขาเอาค่าเหล่านี้นะครับ เอ่อ ย้อนไปหาว่าประสิทธิภาพการเผาไหม้ภายใน boiler เป็นเท่าไหร่ นะครับ ก็ดูดีๆเนาะมันจะมีประสิทธิภาพอยู่สองอย่างนะหนึ่งคือประสิทธิภาพของ boiler ใช่ไหมครับ เนาะก็คือไออันที่เมื่อกี้เราพูดว่ามีทางตรงทางอ้อม แต่มันจะมีประสิทธิภาพอีกตัวหนึ่งนะที่เรียกว่าประสิทธิภาพการเผาไหม้นะครับ ประสิทธิภาพการประสิทธิภาพการเผาไหม้คือดูว่าเผาไหม้ในห้องเผาไหม้เนี่ยมันสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์นะครับ ก็จะประเมินจากสิ่งเหล่านี้เป็นหลัก โอเคนะ อ่ะดูต่อสิ สึกมันจะมีตัวอย่างที่เป็นตัวเลขใช่ไหม ทางตรง อ่ะลองดูตัวอย่างที่เป็นตัวเลขนะครับ หม้อไอน้ำขนาดสิบตันนะครับ เวลาเขาบอกขนาดของหม้อไอน้ำนะครับเขาจะพูดแบบนี้นะ เขาจะพูดว่าอันอย่างเงี้ยสิบตันไอ้คำว่าตันของเขาเนี่ยมันคือตันต่อชั่วโมงนะครับคือเขาจะบอกจะบอกว่าหม้อไอน้ำใหญ่เล็กเนี่ยเขาจะบอกเป็นตันต่อชั่วโมง แต่ว่า ไม่มีใครพูดว่าตันต่อชั่วโมงเขาจะพูดตันเฉยๆนะครับแต่ว่าเราเราต้องเป็นอันรู้กันว่าต้องเป็นตันต่อชั่วโมงนะครับ หม้อน้ำสิบตันนะครับผลิตไอน้ำที่สิบบาร์อุณหภูมิหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ ใช้น้ำมันเตาน้ำมันเตาใช้ แปดร้อยลิตรต่อชั่วโมง ค่าความร้อนน้ำมันเตาเท่านี้นะครับ ปริมาณน้ำป้อนอ่ะ ปริมาณน้ำป้อนหมื่นกับหกร้อยกิโลกรัมต่อชั่วโมงนะครับ คือจริงๆมันสิบตันใช่ไหมคือ หนึ่งหมื่น กิโลกรัมต่อชั่วโมงใช่ไหมไอน้ำที่เราอยากได้แต่ว่า เหมือนในการคำนวณในการออกแบบเนี่ยเขารู้ว่า ด้วยคุณภาพน้ำแบบที่ที่เขาใช้อยู่นะตรงนี้นะเขาต้องเผื่อน้ำ blowdown เอาไว้หกร้อยนะครับกิโลกรัมต่อชั่วโมงเยอะไหม หนึ่งชั่วโมงคุณ blowdown ทิ้งไปหกร้อยอ่ะก็ ถังสองร้อยลิตรสามถังอ่ะทุกชั่วโมงอ่ะนะครับ ก็ แต่อย่าลืมว่าหม้อน้ำมันใหญ่กันนะสิบตันนะครับ น้ำป้อนอุณหภูมิแค่ยี่สิบห้าเองนะครับน้อยมากนะอันนี้ก็แปลว่า เนี่ยเปลืองพลังงานนะถ้าเกิดเราอยากจะประหยัดพลังงานเราต้องหาวิธีแบบ มาอุ่นน้ำป้อนก่อนนะจะได้น้ำจะได้ร้อนๆแล้วจะได้เปลืองพลังงานน้อยลงนะครับ ชั่วโมงทำงาน หกพัน ชั่วโมงต่อปีนะครับ ปีหนึ่งมี แปดพันเจ็ดร้อยหกสิบ ชั่วโมงนะครับ เต็มๆเลยนะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน สามร้อยหกสิบห้า วันต่อปีคือเลขนี้นะครับอันนี้เดินไม่ถึงเนาะ มันอาจจะหยุดวันอาทิตย์ไหมหรือว่ามีการชัตดาวน์ทีหนึ่ง สามเดือนสี่เดือนอะไรอย่างนี้ไหมไม่แน่ใจนะครับ อย่างโรงน้ำตาลเนี้ยบางทีก็ หีบแค่สักสี่เดือนมั้งแล้วก็หยุดซ่อมแปดเดือนอะไรเงี้ยมันก็เป็นไปได้นะครับ ในช่วงสี่เดือนนั้นก็จะเป็นช่วงแบบ อันนี้นอกเรื่องนะโรงน้ำตาลนี้ในช่วงสี่เดือนนั้นก็จะเป็นช่วงแบบทำเงินอย่างเดียวห้ามหยุดนะครับ เพราะฉะนั้น ในช่วงแปดเดือนนี่คือซ่อมบำรุงกันอุตลุดนะครับแล้วก็ ต้องทดสอบระบบจนชัวร์ว่าเดี๋ยวพอถึงตอนหีบอ้อยจริงๆเนี่ยเครื่องจักรห้ามหยุดเลยนะครับเพราะว่าทุกนาทีเป็นเงินหมดนะครับ แล้วชัตดาวน์ลงไปทีนึงอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้แบบเหมือนเปิดปิดไฟนะครับที่ว่าปิด ปิดก็ปิดเปิดก็เปิดทันทีทันใดได้นะอย่างที่บอกอะ ทั้งกระบวนการผลิตกว่าจะสตาร์ทกันทีนึงก็ สองสาม ชั่วโมงครับนั่นคือเงินทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ เล่าให้ฟังว่าเออเนี่ยเวลาที่หายไปบางทีมันก็จะเป็นเรื่องพวกนี้เนาะ แล้วก็ราคาน้ำมันเตา สิบสี่ บาทต่อลิตรนะครับไม่มีการนำคอนเดนเซตกลับมาอะไรนี้นะครับนี่ก็เป็นรายละเอียดของโรงงานนะครับ อันนี้คือในในห้องเรียนพวกนี้ก็คือโจทย์ให้มานะครับ ในการทำงานตัวเลขพวกนี้คือหาเองหมดนะครับ อ่าทีนี้เขาจะประเมินประสิทธิภาพใช่ไหมเขาก็ อันนี้เขาประเมินวิธีไหนอะวิธีทางตรงใช่ไหมครับ ทางตรงก็คือ ไอ้ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย เราหาเอาพุตก่อนนะ ปริมาณไอน้ำที่ผลิตใช่ไหมครับคูณกับ enthalpy แตกต่างระหว่างน้ำป้อนกับไอน้ำใช่ไหม ส่วน input ก็จะเป็นเชื้อเพลิงใช่ไหมอัตราการใช้เชื้อเพลิงคูณกับค่าความร้อน เอ่ออ่ะไอน้ำเนอะขาเข้าเห็นไหมบอกอุณหภูมิอย่างเดียวก็พอแล้วเพราะมันเป็นน้ำอัดตัวใช่ไหมครับ ก็ใช้ ใช้ค่า enthalpy ของ น้ำอิ่มตัวที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาแทนได้นะครับ แล้วก็ ส่วนไอน้ำนะครับ ไอน้ำมันอุณหภูมิความดันเท่าไหร่นี่สิบบาร์หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับก็ไปเปิดตารางเทอร์โมมานะครับ อ๋อไอ้นี่เขาคิดแบบนี้ เออแล้วจะคิดแบบนี้ทำไมเนี่ย ไอ้นี่มันคิดแบบน้ำอัดตัว ยี่สิบห้าองศา ร้อนขึ้นเป็นน้ำอิ่มตัวเป็นของเหลวอิ่มตัวที่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่องศาก่อน อันนี้ก็จะเป็น อุณหภูมิอิ่มตัวที่ความดันสิบบาร์นะครับ เสร็จแล้ว เอ่อ จากตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นของเหลวอิ่มตัว ตรงนี้เป็นไออิ่มตัว เนาะ ก็ มีค่าความร้อนเท่านี้นะไอตัว enthalpy เขาคิดแบบนี้ทำไมเนี่ยคือ คือที่เขาคิดอันนี้มันคือจังหวะแบบนี้ครับเขาเขาไล่ในในภาพในหัวผมเป็นแบบนี้ เอ่อน้ำเนาะยี่สิบห้าองศาใช่ไหม แล้วเขาก็ทำให้ร้อนขึ้นเป็นน้ำเหมือนกันนะแต่ว่าเป็นร้อยแปดสิบสี่องศาเนาะ นะครับเสร็จแล้วตรงนี้เป็นน้ำอิ่มตัวใช่ไหมเป็นน้ำอิ่มตัวนะครับ อันนี้อิ่มตัว เนาะอันนี้อัดตัว พอเป็นน้ำอิ่มตัวเราให้ความร้อนต่ออีกเนี่ยมันจะเปลี่ยนสถานะใช่ไหมเดินทางผ่านจังหวะที่เป็นของผสมใช่ไหมครับจนมาสุดที่ไออิ่มตัวใช่ไหม นะจังหวะที่เป็นจากน้ำอิ่มตัวเป็นไออิ่มตัวนี่คือ ความดันอุณหภูมิคงที่ใช่ไหมอันนี้คือ basic thermo นะครับ เขาก็คิดสามจังหวะแบบนี้ครับคือหา enthalpy สามจังหวะนี้มานะครับ ปริมาณผลิตไอน้ำก็คือน้ำป้อนลบด้วย blowdown ใช่ไหมก็ก็คือสิบตันตามสเปคมันนะครับ อ่า ก็ อันนี้ก็เป็นตารางไอน้ำก็คุณจะใช้ตารางไหนก็เอาเอา เลือกใช้เอาอันนี้แต่เขาก็ไปเลือกตารางตำตำราไหนสักอันนึงมานะครับ ก็เปิดค่าความร้อนได้ตามที่เราเห็นแบบนี้นะครับก็ไปทดเอาไว้ แหมละสิบบาร์เนี่ยเออเนี่ยสังเกตดู สิบบาร์นี้นะเวลาเขาพูดกันในโรงงานนะครับในโรงงานนะ ในโรงงานเขาพูดกันเป็นหน่วย bar gauge นะครับ แต่ว่าในตำรา thermo ที่เราเรียนหนังสือกันตลอดสี่ปีเนี่ย อันนั้นบาร์เป็นบาร์ absolute นะครับเวลาเราพูดกันเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ปรับ ปรับความคิดนิดนึงนะตอนที่ออกไปอยู่โรงงานนะครับเรียนกันในโรงเรียนเรียนกันในมหาลัยเนี่ย สิบบาร์เนี่ยความคิดแรกที่เราจะนึกถึงคือ absolute ใช่ไหมเป็นเป็นบาร์ absolute แต่ว่าถ้าพูดภาษาโรงงานตรงนี้จะเป็น bar gauge นะครับ bar gauge ก็คือถ้าจะทำให้เป็น absolute ก็ต้องบวกเข้าไปอีกหนึ่งบรรยากาศใช่ไหมก็เลยกลายเป็นว่า เนี่ยครับ สังเกตเขาก็เลยไปเปิดที่สิบเอ็ดบาร์ absolute นะครับ อ่ะพอได้มาเสร็จก็คำนวณไงครับเนี่ยก็คำนวณไป เนี่ยไม่รู้จะทำ สองขยับอ๋อเขาทำสองขยับเพราะว่า จังหวะที่ เขาโต๊ะ จังหวะที่เขาต้ม จาก น้ำอัดตัว ยี่สิบห้า องศาเป็นน้ำอิ่มตัวที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ องศาเนี่ย มันเกิดที่ flow rate เท่านี้ นะครับเกิดที่ flow rate ที่ มันรวมน้ำ blow down ด้วยแต่จังหวะที่มันผลิตเป็นไอน้ำอะครับ มันเอาเฉพาะส่วนที่เป็น ไอน้ำไปใช้ไปใช้นะครับ ไอหกร้อยเนี่ยก็ blow ทิ้งไปแล้วนะครับ blow ทิ้งไปแล้วตั้งแต่อยู่ใน อยู่ใน boiler นั่นแหละนะครับ blow ทิ้งไปแล้วงั้นไอน้ำที่หลุดออกมาจาก boiler จริง flow จะเหลือแค่นี้แต่ว่าจังหวะที่เราต้มน้ำอ่ะมันต้องรวมไอหกร้อยนี้เข้าไปด้วยนะครับ ก็เลยกลายเป็นเนี่ยครับอัตราการใช้พลังงานนะในตอนต้มน้ำนะครับต้มผลิตไอน้ำนะคือเท่านี้ นะครับหน่วยเป็นกิโลจูลต่อชั่วโมง เชื้อเพลิงนะครับ น้ำมันเตาใช่ไหมสี่สิบ เมกะจูลใช่ไหม ก็คือสี่สิบก็คือสี่หมื่นกิโลจูลต่อต่ออะไรเนี่ยแปดร้อยนี่หน่วยอะไรนะ ลิตรนะครับ สี่สิบเมกะจูลต่อลิตรนะแล้วเราใช้แปดร้อยลิตรต่อชั่วโมงนะครับจับคูณกันก็เลยกลายเป็นเนี่ย input energy คือเท่านี้นะครับ ประสิทธิภาพก็ตรงๆเลย output energy ในไอน้ำหารด้วย input energy จากเชื้อเพลิงนะครับ เอ่อ อันนี้เขาจะคิดต้นทุนให้คุณดูนะครับ ว่าการผลิตไอน้ำหนึ่งตันน่ะคุณต้องใช้เงินกี่บาทเนาะใช้ค่าเชื้อเพลิงกี่บาทเนี่ยเขาก็คิดอย่างนี้ครับ น้ำมันใช้ชั่วโมงละแปดร้อยลิตรใช่ไหมแล้วปีหนึ่งเดิน หกพัน ชั่วโมงก็ปีหนึ่งก็ใช้เท่านี้ครับสี่ล้านแปดลิตร ต่อปีนะครับ เอ่อ มันลิตรละสิบสี่บาทก็คูณเข้าไปเนี่ยครับหกสิบเจ็ดล้านนะครับ แล้วเราเอาหกสิบเจ็ดล้านที่ว่าเนี่ยตั้ง หารด้วย หารด้วยอะไรอ่ะ อัตราการผลิตไอน้ำของเราครับสิบตันต่อชั่วโมงนะคูณกับ หกพัน ชั่วโมงที่เดินนะครับ ก็จะได้ต้นทุนมาว่าเนี่ยผลิตไอน้ำหนึ่งตันนะใช้เงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ไอ้เลขแบบนี้มันจะเป็นเลขที่เราใช้ติดตามครับ ว่า ระบบส่งจ่ายไอน้ำเราอ่ะมันมีปัญหาไหมอะไรเงี้ยเนาะหรือว่าระบบ เผาไหม้เชื้อเพลิงเราอะไรเงี้ยนะครับระบบเชื้อเพลิงเรามีปัญหาไหม ถ้าเกิดเราเช็คไปว่าเอ๊ะใช้ใช้ไป เอ่อต้นทุนการผลิตไอน้ำต่อหนึ่งตันเนี่ยมันสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยอันนี้เป็นปัญหาเนาะแล้วเราก็จะต้องมานั่งสืบสวนว่าต้นเหตุคืออะไรนะครับ เนาะ ส่วนเอาให้จบเลยแล้วกันนะมาถึงวิธีอ้อมเนาะ ก็สมมุติให้มันมีประสิทธิภาพร้อยหนึ่งไปก่อนเลยแล้วก็มาคำนวณ loss ในแต่ละส่วนนะครับ อย่าง อันนี้สมมุติว่า ไปวัดไอเสียมาแล้วไปประเมินมาว่าเอ๊ะการสูญเสียที่ไอเสียนะคือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับ คำนวณละอุณหภูมิผนังเตากับอุณหภูมิแวดล้อมคำนวณการแผ่รังสีมาละว่าสูญเสียประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด เปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยนะครับ ส่วน blow down อ่ะยังไม่ได้คิดอ่ะ blow down ลองคิดดูซิ blow down หกร้อยใช่ไหมครับ หกร้อยกิโลกรัมต่อชั่วโมง อันนี้คือ enthalpy ระหว่าง ตัวอะไรนะน้ำร้อนที่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่องศาใช่ไหมกับน้ำป้อนใช่ไหมยี่สิบห้าองศาใช่ไหมครับ เวลาเรา blow down ทิ้งไปอ่ะเนี่ยคือพลังงานที่เราสูญเสียแหละนะครับ เนี่ยเราก็เสียเท่านี้ครับคิดออกมาเทียบกับไอ้ตรง input energy จากเชื้อเพลิงเราใช่ไหมครับอันนี้ ก็ หนึ่งจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็รวม loss ทั้งหมดที่เราตอนนี้เรารู้นะก็คือจากปล่องจากการแผ่รังสีผนังเตาแล้วก็จาก blow down นะครับเอาไปหักออกจากหนึ่งร้อยอ่ะเราก็จะได้ว่า boiler นี้ประสิทธิภาพแปดเอ่อ แปดสิบสี่จุดเก้า นะครับ เท่ากันไหมเนี่ย ทำไมมันใกล้เคียงกันจังเลย อันนี้จริงๆโม้มากเลยนะเพราะว่าเวลาคุณไปทำจริงๆในโรงงานเนี่ย คุณประเมินแบบ direct นะกับการประเมินแบบ แบบอ้อมนี่นะ ไม่เคยเท่ากันเลยครับต่างกันเยอะมากเลย มันก็ถ้าเกิดคุณจะใช้ตัวเลขไหนในการติดตามก็ ดูดีๆอย่าเอาอย่าแบบไขว้ไปไขว้มานะครับ ถ้าเกิดคุณจะดูประสิทธิภาพประเมินทางตรงกับประเมินทางอ้อมนี่นะ ก็ก็เขียนมันเป็นคนเลขแล้วก็ตามคู่กันไปก็ได้นะครับจะตามแบบไขว้ไปไขว้มาสลับวิธีนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นเรื่องประสิทธิภาพทีนี้จะ ถัดไปนี่ก็จะเป็นเรื่องแบบ ไล่ดูพวกมาตรการ ปรับปรุงประสิทธิภาพ boiler แล้วนะครับ